สวัสดีครับ อยู่กับบอมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีส่งมอบนิสสันนาวาร่านะครับ Black Edition 4 ประตูสีเทา GTR เทา GTR นะ เพราะว่าของเรามีซุปเปอร์คาร์นะ เราต้อง พูดว่าเทา GTR นะครับ คันนี้นะครับ Black Edition นะครับ เครื่อง 2,300 cc เทอร์โบคู่เกียร์ออโต้นะครับ 190 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องของ Renault Nissan นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูว่าคันนี้มีสเปคอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ โอ้โหดุดันมากครับ ทั้งกระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่ ทั้งไฟหน้าโปรเจคเตอร์ 4 เลนนะ ข้างละ 4 เป็น 8 เลนเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมโหหล่อๆเลยด้านหน้าครับเห็นไหมกระจังหน้าครับ เป็น ทรง เหมือนจะเป็นตัว V นะ แต่ว่ามีคาดบนนะครับ เนี่ยเป็นสีดำด้านนะ หล่อดุดันนะ มี คำว่านาวาร่าอยู่ด้านบนด้วยนะครับ ตรงนี้ ตาสัญลักษณ์นิสสันครับ ตัวนี้จะมีกล้องหน้านะอยู่ด้านล่างนะ เพราะว่าคันนี้เขามีกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาครับ มาเดี๋ยวมาดูมุมข้างด้านหน้ากันเห็นไหมไฟหน้าครับโปรเจคเตอร์ 4 เลนนะครับ แบ่งเป็นไฟต่ำ2เลน ไฟสูง 2 เลน แล้วก็เป็นคิ้ว daylight นะ คิ้ว daylight เขาจะอยู่บนล่างเลยนะ ตัวนี้ ตาคมมาก กระจังหน้านะครับ หรือกันชนด้านล่างนะครับ ก็ออกแบบให้ดูดุดันนะ ตรงนี้ แล้วก็ฝากระโปรงครับ ตามสไตล์ Black Edition ครับ มีสติกเกอร์นะครับ ตรงนี้ หล่อๆเลยครับด้านหน้า โอ้ ด้านข้างกันบ้างครับมา คิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้มีหัวน็อตด้วยดูดุดันมาก ล้อแม็กครับ ได้แม็ก6รูนะ แล้วก็ลายดุดันสีดำเลย ได้ยางโตโยครับ A25 นะครับ รุ่น Open Country นะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ขนาดยาง 25560 R18 นะครับ เป็นยางเรเดียนเด้อ กระจกมองข้างครับ มีตัวไฟเลี้ยว LED ตรงนี้ แล้วก็เนี่ยกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาซ้ายขวานะ อันนี้นะ แล้วก็นี่ครับ มือเปิดประตูสีดำครับ มี keyless เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างดีกว่านะ เราจะได้เห็นด้านข้าง ตามสไตล์กระบะยกสูงครับ จะมาพร้อมกับบันไดข้างนี่บันไดข้างเขาก็สีดำนะ แข็งแรงนะ แล้วก็มีตัวกันลื่นนะ ขึ้นลงสะดวกสบายมาก มือเปิดสีดำฮะ ทั้ง 4 บาน แล้วก็ลายสติกเกอร์นู่นไปนู่นเลย Black Edition คิ้วล้อด้านหลังครับ ฝาถังน้ำมันนะครับถ้าเราปลดล็อกรถเนี่ย เราสามารถกดนี่เพื่อที่จะเปิดได้ เติมน้ำมันดีเซลครับ ตัวนี้ ดีเซล B7 B10 B20 ได้ กระบะ liner แถมให้ลูกค้าครับตัวนี้ เป็นของนิสสันแท้ ด้านบนครับจะมีเสาอากาศครีบฉลามนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ด้านหลัง โอ้โห ไฟท้ายหล่อมากครับ เป็นไฟ LED นะ เป็นหลอดแบบนี้นะเนี่ย แล้วก็กันชนท้ายครับ สีดำดุดัน มีเซ็นเซอร์เตือนวัตถุด้วย สติกเกอร์ด้านหลังก็ไม่ลืมใส่มาให้ครับ มือเปิดครับ มีกล้องอยู่ตรงนี้ด้วย เอาไว้เป็นกล้องถอย แล้วก็เป็นกล้อง 360 องศาครับ ตราสัญลักษณ์นิสสัน ฝากระบะท้ายนี่ทำลายคำว่านาวาร่าให้ด้วยตรงนี้เห็นไหมฮะ โอเค และฝาท้ายเขาเนี่ยมีที่ล็อกด้วยนะครับ เห็นไหมกระบะหลาย ๆ รุ่นตอนนี้ถอดตัวกุญแจล็อกตรงนี้ออกไปแล้วนะ แต่ว่านาวาร่ายังให้อยู่ และที่สำคัญครับฝาท้ายเขาใส่ตัวช่วยผ่อนแรงมาให้จากโรงงานนะ นาวาร่าให้ฝาท้ายช่วยผ่อนแรงมาจากโรงงาน คุณผู้หญิงก็เปิดฝาท้ายได้สะดวกสบายครับ เบาๆ ไม่หนัก บางรุ่นเนี่ยต้องซื้อเพิ่มเอานะ นี่มีปุ่ม keyless นะ มาดูด้านในกันบ้างครับ เปิดประตูเข้ามาครับ นี่แผงประตูตัวนี้จะเป็นหนังนะ กระจกไฟฟ้าปรับเลน กระจกมองข้าง พับกระจกไฟฟ้า พวงมาลัยพร้อมปุ่ม multifunction ครับ และ cruise control หน้าจอเรือนไมล์ครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีเข็มอยู่ด้านข้างนะ วัดรอบซ้าย แล้วก็ความเร็วอยู่ฝั่งขวา ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลาครับ แล้วก็มีปุ่ม Push Start อยู่ด้านใน ฝั่งขวาเป็นก้านไฟครับ ก้านไฟเขาจะเป็นมีไฟออโต้ให้นะครับ เปิดปิดออโต้ ปุ่มปรับทริป แล้วก็ traction control ครับ ป้องกันล้อหมุนฟรี ถัดไปด้านล่างสุดเลยก็จะเป็นเปิดฝากระโปรงหน้านะ อยู่ตรงนี้นี่ซ่อนอยู่ตรงนี้มาดูด้านบนตรงนี้ครับ กระจกมองหลังแบบตัดแสงออโต้สะดวกสบายนะ แล้วก็หลอดไฟเนี่ยจะเป็นแสงสีขาวนะครับ เป็นหลอด LED ที่ใส่แว่นตาตรงนี้มีมาให้ และก็เครื่องเสียงครับ เครื่องเล่นเป็นจอสัมผัสนะครับ มีปุ่มคาเมล่าเห็นไหมเพราะว่าเขามีกล้องมองภาพรอบคันนะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยกล้องมองภาพ 360 องศาจะขึ้น หรือเราสามารถกดเปิดเพื่อที่จะดูวัตถุรอบคันได้จากปุ่มคาเมล่าตรงนี้ Air Auto ครับ เซ็นเซอร์เปิด เซ็นเซอร์เตือนวัตถุรอบคัน ช่องเสียบ USB AUX ครับ แล้วก็ช่องชาร์จไฟ เกียร์ออโต้ครับ ตัวนี้ 7 สปีด พร้อมกับโหมด manual ภายในก็แบบนี้เลย สวยๆสวยๆ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลัง ยังมีถุงอยู่นะ เพราะว่ารถใหม่กำลังรอส่งมอบนะครับ ด้านหลังมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับช่อง USB นะ ชาร์จไฟสำหรับคนแถวหลัง โอเค เป็นไงกันบ้างครับ Nissan Navara Black Edition เกียร์ออโต้คันนี้ หล่อดุดันมากนะ สเปคครบ ราคาถ้าเกียร์ธรรมดา 884,000 ครับ ถ้าเกียร์ออโต้ 934,000 บาท ติดต่อเซลล์บอมได้นะครับ มีโปรโมชั่นดีๆ มอบให้นะ คันนี้ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดด้วยนะ มารับรถที่อุบลนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงครับ เดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจรุ่นไหน นิสสันนาวาร่าหรือว่านิสสันรุ่นอื่นๆ สีไหนอยากดูรีวิว ก็แจ้งบอมได้ครับในคอมเมนต์เลยเดี๋ยวจะถ่ายลงให้ครับ โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตรถนิสสันรุ่นใหม่ๆ กันได้ที่ช่องนี้เลยนะ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ